สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันข้างทางนะครับ อีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับวันนี้จะพามาดู ต้นมะแว้งนกนะครับ มะแว้งนกเป็นไม้ล้มลุกที่เกิดตามข้างทางนะครับ เราพบเห็นได้ทั่วไปนะครับ นะให้ดูลักษณะ ลักษณะเม็ดนะฮะ เป็นพืชตระกูลมะเขือนะครับ ลักษณะดอกเป็นอย่างนี้ครับ ดอกขาวๆนะฮะ เป็นพืชตระกูลมะเขือนะฮะ มีชื่อเรียกได้ หลายชื่อนะครับ เนี่ยนะฮะ บางที่ก็เรียก หญ้าต้มต๊อกนะฮะ แว้งนกนะฮะ หญ้าต้อมต๊อกนะฮะ แล้วแต่เราจะเรียกนะฮะ เรียกได้ หลายชื่อ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้อีกนิดนึง เนี่ยฮะ ลักษณะ ลักษณะเม็ดนะครับ นะครับ นี่ พอดีเสียงรถดังนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นนึงดีกว่า ครับ นี่นะครับ ต้นนี้ เกิดอยู่ตามข้างทางนะครับ เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปนะครับ เอ่อจัดอยู่ในวงพวกมะเขือนะครับ เป็นพืชตระกูลพวกมะเขือนะฮะ มะแว้งนก เป็นไม้ล้มลุกนะฮะ อายุสั้นประมาณปีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ นะฮะ ลำต้นจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมสันครับ มีลูกเล็กๆคล้ายๆมะเขืออย่างเงี้ยเป็นพวงนะครับ ลูกดิบจะมีสีเขียวนะฮะ ส่วนลูกสุก เดี๋ยวผมหาลูกสุกให้ดู ตอนนี้มีมีลูกสุกติดอยู่ ลูกหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะ ลูกสุก มีลักษณะสีดำนะครับ เอ่อ ตัวนี้ส่วนลูกดิบนี่เป็นไม้มีพิษนะครับ นะฮะ ก็ ไม่แนะนำให้ให้รับประทานนะครับ ลูกสำหรับลูกดิบ นะฮะ ลูกดิบ <coughs> ลูกดิบเป็นไม้มีพิษ ส่วนลูกสุกก็ทานได้นะฮะ นะฮะ ส่วนของ ประโยชน์ของมะแว้งนกนี่ก็ เป็นสมุนไพรที่ หมอยานำมาใช้เกี่ยวกับพวกเอ่อแก้ไข้นะครับ เป็นสมุนไพรแก้ไข้นะฮะ มีพิษเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเวลาเก็บไปทำยานี่ จะต้องเอ่อเด็ดเอาลูกดิบออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็หั่นล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นตากแดดให้แห้งนะครับ จึงจะนำไปทำยาได้นะครับ เพราะว่าลูกดิบมีพิษ แล้วก็อันตรายพอสมควรนะครับ นะฮะ ตัวนี้ ทั้งต้นจะมีรสขมหวานนะครับ จัดเป็นยาเย็นนะฮะ มีพิษเล็กน้อยนะครับ ออกฤทธิ์ต่อตับแล้วก็ปอดนะฮะ นะฮะใช้ขับเสมหะแก้จุกเสียดนะฮะลดอาการบวมใช้ถอนพิษนะฮะ ดับพิษร้อนถอนพิษไข้แก้พวกไข้หวัดร้อนนะครับ ไข้หวัดร้อนนะฮะหวัดแดดพวกนี้นะครับ โดยจะใช้ ทั้งต้น ต้มแล้วก็ผสมกับน้ำตาลทรายแดงเล็กน้อยใช้ดื่มนะฮะ แก้ไข้แก้ไอนะฮะแก้หลอดลมอักเสบนะครับ สำหรับแก้ไอนี่ก็ใช้ต้มผสมกับ ชะเอมเทศได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนของยอดนี่กินได้แต่ว่าถ้าใครไม่เคยกินผมก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำนะครับ อาจจะเด็ดไปโดนกับลูกดิบนะฮะ ก็อันตรายพอสมควรนะครับ นะฮะ ผลสุกนี่กินได้นะฮะ ผลสุก อย่างนี้นะครับสุกดำๆอย่างนี้ กินได้นะฮะ นี่เป็นความมหัศจรรย์ของ ธรรมชาติก็คือพอ ผลดิบสีเขียวมีพิษแต่ว่าพอเป็นลูกสุกเนี่ยกินได้นะฮะแก้ไอใช้แก้ไอนะฮะ แก้ไอแก้ต่อมทอนซิลอักเสบนะฮะ แก้ไอร้อนนะฮะ แก้หอบเกี่ยวกับพวกโรคปอดพวกนี้ใช้ได้นะฮะ ร้อนร้อนร้อนในนะฮะ เอ่อแต่ว่าสำหรับคนธาตุอ่อนนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารหรือม้ามก็ควรหลีกเลี่ยงสมุนไพรตัวนี้นะครับ นะฮะ สำหรับมะแว้งนกนะฮะ มะแว้งนกหรือต้น แว้งนก นะ ข้างทางก็มีสมุนไพรเยอะแยะครับปนๆกันไปนะฮะหลายอย่าง นะ นี่ก็คือความน่าสนใจของพืช ที่เกิดตามบ้านเรานะครับ มีมี ของดีซ่อนอยู่มากมายนะครับ เนี่ยผมให้ดูลูกสุกนี่ อ๋ออันนี้ลูกเหี่ยวไม่ใช่ลูกสุกนะฮะลูกสุก นะฮะสีดำๆ นี่ครับ ตัวนี้ สำหรับมะแว้งนกให้ดูดอกอีกทีนึงนะครับ นี่คือลักษณะดอกออกสีขาวๆคล้ายมะเขือครับเป็นพืชตระกูลมะเขือ ซูมยากนิดนึงต้นเล็ก นะ ส่วนของใบ สงสัยจะมีคนเก็บยอดไปกินนะครับเห็นรอยเด็ดยอด นะฮะสำหรับคนที่เคยกินเขาก็กินเป็นผักนะ คงรู้จักกันนะครับสำหรับมะแว้งนกนะฮะ ให้รู้จักกันคร่าวๆนะครับ ครับ วันนี้ก็ถ่ายคลิปแบบรีบๆนะครับพอดีต้องออกไปทำธุระ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำให้รู้จักกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับมะแว้งนก ครับ ครับสวัสดีครับ